การแถลงผลการจับกุมผู้ลักลอบเปิดร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ากลางใจเมืองอุตรดิตถ์ครับได้ของกลางหลายรายการเลยนะครับ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องแถลงผลการจับกุมผู้ลักลอบเปิดร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ากลางใจเมืองอุตรดิตถ์ครับได้ของกลางหลายรายการครับพร้อมผู้ต้องหาซึ่งได้รับสารภาพว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างเฝ้าร้านและจำหน่ายแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านนะครับโดยได้จำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไปและกลุ่มวัยรุ่นจากการมีผู้ร้องเรียนมายังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ว่ามีการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าในเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ครับ
โดยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญมีการสั่งการให้นายอนวัฒน์สัตบุตรนะครับปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์นำชุดจัดระเบียบสังคมและบูรณาการจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าตรวจสอบร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าหลังประชาชนร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าบริเวณถนนเจษฎาบดินทร์ตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ชุดจับกุมครับจึงได้ทำการสืบสวนหาข่าวพบว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าตามที่ร้องเรียนจริงจึงได้ทำการวางแผนจับกุมโดยสามารถตรวจยึดของกลางได้ดังนี้นะครับมีผู้ต้องหาหญิง ท่านหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีของกลางบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์จำนวนกว่า สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชิ้นมูลค่ารวมๆกว่า เจ็ดแสน บาทจึงได้ควบคุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางและหลักฐานมาบันทึกการจับกุมณที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์เพื่อดำเนินคดีต่อไปก็